ของพระเจ้า สดุดีบทที่หกสิบแปดนะครับวันนี้หัวข้อคือคำสรรเสริญและขอบพระคุณ เราจะ ได้ข้อคิดจากพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ ในเรื่องอะไรและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ แล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง อ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่มนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบแปดเราอ่านด้วยกันนะครับเป็น บทสดุดีที่ เป็นคำสรรเสริญ ขอบพระคุณนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป ขอพระเจ้าทรงลุกขึ้น ให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไป ให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อ พระพักตร์พระองค์ ควันถูกขับไล่ไปขออภัยควันถูกขับไปฉันใด ก็ขอทรงไล่เขาไปฉันนั้น ขี้ผึ้งและลายต่อหน้าไฟฉันใด ก็ขอให้คนอธรรมพินาศต่อ พระพักตร์พระเจ้าฉันนั้น ควันถูกขับไปฉันใด ก็ขอทรงไล่ขออภัยครับ ข้อที่สามแต่ขอให้คนชอบธรรมยินดี ให้เขาปรีดาปราโมทย์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ให้เขาปิติยินดีด้วยความชื่นบาน จงร้องเพลงถวายพระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ จงยกย่องพระองค์ผู้ทรง เมฆเป็นพาหนะ พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์ จงลิงโลดเฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าใน ที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเด็กกำพร้า และทรงเป็นผู้ ปกป้องหญิงม่าย พระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ แต่แน่ทีเดียว พวกกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง ข้าแต่พระเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จไปตามที่แห้งแล้ง แผ่นดินโลกก็สั่นไหวท้องฟ้าก็เทฝนลงมา ต่อพระพักตร์พระเจ้าคือพระเจ้าแห่งภูเขาซีนาย ต่อพระพักตร์พระเจ้าคือพระเจ้าของอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเทฝนลงมามากมาย เมื่อมรดก ของพระองค์อ่อนล้า พระองค์ทรงฟื้นมันขึ้นมาใหม่ ประชากรของพระองค์ก็มาอาศัยในนั้น ข้าแต่พระเจ้า โดยความดีของพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่คนยากจน องค์เจ้านายประทานถ้อยคำ พวกผู้หญิงที่ประกาศข่าวดีก็เป็นกลุ่มใหญ่ ประกาศว่าบรรดาพระราชขออภัยประกาศว่าบรรดาพระราชา ของกองทัพทั้งหลาย พวกเขาหนีไป พวกเขาหนีไป ผู้หญิงที่ อยู่บ้านก็แบ่งของริบกัน แม้พวก ท่านนอนอยู่ท่ามกลาง คอกแกะ ปีกนกพิราบก็ อาบเงินและปีกของมันอาบด้วยทองเนื้อดี เมื่อองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ทรงกระจายพระราชา ณที่นั่นหิมะก็ตกลงบนภูเขา สันโมน ภูเขาสูงเอ๋ยภูเขาแห่งบาชานภูเขาหลายยอดเอ๋ย ภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาหลายยอดเอ๋ยทำไมมองด้วยความริษยา มายังภูเขาซึ่งพระเจ้าทรงประสงค์ให้เป็นที่พำนักของพระองค์เออที่ซึ่งพระยาเวห์จะประทับเป็นนิจ องค์เจ้านายเสด็จจากซีนายเข้าไปในสถานนมัสการพร้อมรถรบ ของพระเจ้านับเป็นหมื่นๆนับเป็นพันๆพระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่เบื้องสูง ทรงนำเชลยไปด้วย และทรงรับของขวัญ จากมนุษย์ แม้กระทั่งจากผู้ที่ขัดขวาง ส่วนพระยาเวห์พระเจ้าจะประทับที่นั่น สาธุการแด่องค์เจ้านาย ผู้ทรงแบกภาระ เพื่อเรา อยู่ทุกวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอด การหลุดพ้นจากความตายนั้น ก็อยู่ ที่พระยาเวห์องค์เจ้านาย แต่แน่ทีเดียวพระเจ้าจะทรงทุบศีรษะบรรดาศัตรูของพระองค์ ให้แหลก คือทุบกระหม่อมของ ผู้ที่ดำเนินในทางชั่วของเขา องค์เจ้านายตรัสว่าเราจะนำเขาทั้งหลายกลับมา จากบาชาน เราจะนำพวกเขากลับมาจากที่ลึก ของทะเล เพื่อเจ้าจะเอาเลือดอาบเท้าเพื่อลิ้นของสุนัขของเจ้าจะได้ ส่วนแบ่งจากพวกศัตรู ข้าแต่พระเจ้า พวกเขาได้เห็นขบวนแห่ ของพระองค์ขบวนแห่ของพระเจ้าผู้เป็นพระมหากษัตริย์ของข้าพระองค์ เข้าในสถานนมัสการ นักร้องนำหน้านักดนตรีรั้งท้ายตรงกลางมีสาวรุ่นเล่นรำมนา ท่านทั้งหลายผู้เป็นเชื้อสายของอิสราเอลจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าคือพระยาเวห์ ในที่ชุมนุมใหญ่ นั่นมีเบนยามิน ผู้น้อยที่สุดนำหน้าพวกเขาบรรดาเจ้านายแห่งยูดาห์ตามมาเป็นกลุ่มใหญ่ อีกทั้งเจ้านายแห่งเซบูลุนเจ้านายแห่งนัฟทาลี ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงเรียกฤทธานุภาพ ของพระองค์มา ข้าแต่พระเจ้าผู้ได้ทรงทำเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ บรรดาพระราชานำเครื่องบรรณาการมาถวายพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ที่เยรูซาเล็ม ขอทรงขนาบสัตว์ที่อยู่ในกอง ในกอกก ฝูงวัวกับฝูงลูกวัวแห่งชนชาติทั้งหลาย ผู้นอบน้อมด้วยถวายเงินแผ่น ขอทรงทำให้ชนชาติทั้งหลายผู้ยินดีในสงครามกระจัดกระจายไป พวกทูตจะมาจากอียิปต์คูตจะรีบยื่นมือของเขา ออกทูลพระเจ้า บรรดาราชอาณาจักรแห่งแผ่นดินโลกเอ๋ย จงร้องเพลงถวายพระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีองค์เจ้านาย แด่ผู้ ทรงขับเคลื่อนไปบนฟ้าสวรรค์ฟ้าสวรรค์ดึกดำบรรพ์นี่แหละอันนี้แน่ พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงกัปนาท จงประกาศฤทธานุภาพของพระเจ้า ความสูงส่งของพระองค์อยู่เหนืออิสราเอลและฤทธานุภาพของพระองค์อยู่ ในท้องฟ้า พระเจ้าทรงหน้าครั่นคร้าม นักในสถานนมัสการ ของพระองค์คือพระเจ้าของอิสราเอล พระองค์นั้นประทานกำลังและอำนาจแก่ประชากรของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้า ลองเป็น บทสดุดีที่ ให้เราได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าขับเคลื่อนและสิ่งที่พระเจ้าทำท่ามกลางประชากรของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทนี้เป็นพระธรรมที่ทำให้เราเห็นภาพของชนชาติอิสราเอลได้ ถวายนมัสการสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะสำหรับ ทรัพยากรสำหรับการจัดเตรียมที่พระองค์ประทานให้กับพวกเขา เรื่องในชีวิตของเรา ก็เป็น เราก็เป็นประชากรของพระเจ้าด้วยความเชื่อ พระเจ้าจะเตรียมสิ่งต่างให้กับเรามากมายเรา ได้ขอบพระคุณพระเจ้าได้ สรรเสริญพระองค์ได้ขอบพระคุณพระองค์ เนื่องด้วย สิ่งที่พระองค์ทำในชีวิตของเราอย่างไรบ้างนะครับเราผมเชื่อว่าคนที่สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าสัมผัสถึงการจัดเตรียมการทรงนำของพระองค์อดไม่ได้ที่จะสรรเสริญพระเจ้าจะขอบพระคุณพระเจ้า อดไม่ได้ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า เขาจะไม่เพิกเฉยแล้วก็จะไม่หันหลังให้กับพระองค์เอเมนไหมครับ เขาจะเชื่อฟังแล้วก็เขาจะทำตาม สิ่งที่พระองค์ประสงค์ นี่คือการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าที่เป็น เครื่องบูชาที่มีชีวิตด้วยการเชื่อฟังด้วยการอุทิศตัวด้วยการรับใช้ด้วยการทำดีต่อคนรอบข้างต่อคน ที่ยังไม่ได้มาถึงความรอด ทำดีต่อครอบครัวของพระเจ้า พระเจ้าทรง อยู่ฝ่ายเราและพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างประชากรของพระองค์ เมื่อศัตรูเข้ามาโจมตีศัตรูเข้ามาที่จะทำลายพระเจ้าทรงเป็นผู้ขับไล่ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าเป็นเหมือนกับ ควันที่ถูกเป่าออกไปเป็นเหมือนกับ ขี้ผึ้งที่พอโดนไฟแล้วมันก็ละลายไปเลยนะศัตรูเนี่ยที่เข้ามาลองเมื่อศัตรูไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้เพราะพระเจ้าปกป้องเราเพราะพระเจ้าขับไล่ศัตรูของเราออกไป เราขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าเอเมน พระเจ้าทรงจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับเรา ชัยชนะให้กับเรา ความเพียบพร้อมทรัพยากรต่างๆพระองค์ทรงประทานให้กับเรา ฉะนั้นประชากรของพระองค์ผู้เชื่อในพระองค์จึงมีความชื่นชมยินดีในชีวิต ถึงแม้ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือเจอกับการโจมตีอยู่ในเวลานี้แต่เราเชื่อว่าพระองค์จะจัดการ กับศัตรูของเราที่โจมตีเรา ฉะนั้นจึงเราจึงร้องเพลงสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ร้องเพลง ถวายพระนามของพระองค์ยกย่องพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงดีต่อเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมสิ่ง ทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กับเราในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างราบรื่นพระองค์ทรงให้วิธีกับเราทรงทรงอยู่เคียงข้างเราแล้วก็เสริมกำลังเรา พระองค์ทรงเป็น คำตอบให้กับเด็กกำพร้าที่เกิดมาพ่อแม่แยกทางกันบ้างพ่อแม่ไม่รู้ไปไหนบ้างไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใครบ้าง พระเจ้าทรงเป็นคำตอบพระองค์ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์พระองค์ทรงเป็นผู้ทำหน้าที่แทน พ่อแม่เหล่านั้น เด็กกำพร้าจึง ไม่รู้สึกขาด นะพ่อแม่เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของพวกเขา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะเตรียมนะแม่ม่ายพระเจ้าก็ดูแลนะพระเจ้าทรงให้ คนที่ ข้อที่หกเนี่ยพระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงให้คนที่รู้สึก โดดเดี่ยว บางคนอาจจะซึมเศร้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า พี่น้องพระเจ้าทรงเป็นคำตอบสำหรับพวกเขาในเวลานี้พี่น้องที่เข้ามา อา อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือรู้สึกลำพังพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ อยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ พระองค์ทรงนำเฉลยออกมา ถึงความรุ่งโรจน์ แน่ทีเดียวพวกกบฏอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่แตกระแหง พระเจ้าทรงให้ ประชากรของพระองค์ครั้งหนึ่งที่เคยเป็นเฉลยหรืออยู่ภายใต้การครอบงำของอำนาจบาป อบายมุขยาเสพติดการพนันพระเจ้าทรงเป็นคำตอบที่นำกลับมา อยู่ในความชอบธรรมของพระองค์ นะ พระองค์ทรง อยู่ พระองค์ทรงนำหน้าพระองค์ทรง ให้เราได้ตามพระองค์ไป ในขณะที่เราเผชิญกับความแห้งแล้งความโดดเดี่ยวหรือเจอกับปัญหาอุปสรรคพระเจ้าทรงนำหน้าให้เราผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น เอเมนนะครับ พระเจ้าทรงให้เราได้เห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผ่านทาง ธรรมชาติผ่านทางเหตุการณ์ต่างๆนั้นที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าประทานในข้อที่เก้าเนี่ยข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเทฝนลงมามากมาย เมื่อ มรดกของพระองค์อ่อนล้าพระองค์ก็ทรงฟื้นมันขึ้นมาใหม่ พระองค์ทรงให้ทรัพยากร ต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ เจอกับความแห้งแล้งได้เมื่อได้รับฝนเนี่ยมันก็ฟื้นกลับขึ้นมามันก็เปล่งปลั่งมีชีวิตชีวากลับขึ้นมานี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจึงนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าเอเมนนะครับนะพระองค์ทรง เอา น้ำในมหาสมุทรเนี่ย นะในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงหอบน้ำทะเลเนี่ย ขึ้นบนเมฆของพระองค์ และพระองค์ก็พาไปจะให้ไปตกที่ไหน ก็ตามแต่พระองค์ทรงประสงค์ นะพระองค์ทรงให้ น้ำเต็มพื้นที่ต่างๆนะครับ พระองค์ทรงให้ ประชากรของพระองค์ได้เห็นความดีความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เอเมน พระองค์ทรงให้การช่วยกู้ พระองค์ทรงให้อิสรภาพ พระองค์ทรงให้ ทรงให้เรารอดพ้น จากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายในข้อที่สิบเก้านะครับนี่ก็เป็นคำอธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณนะ สาธุการแด่องค์เจ้านายผู้ทรงแบกภาระเพื่อเราอยู่ทุกวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา เหตุผลที่เราสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าก็เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้เราเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ทรงรับภาระ ที่เราจะต้อง เอ่อ รับโทษ ต้องถูกพิพากษาในบึงไฟนรกต้องทุกข์ทรมานพระองค์ทรงรับไว้แล้วที่กางเขนของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญสรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงให้เรา ได้ อยู่ในความชอบธรรมอยู่ในความรอดในเวลานี้บาปก็อยู่รอบข้างเรานะครับแต่ว่าเราก็ปลอดภัยความรอด พระองค์ทรงให้เราได้รับความรอดพระองค์ทรงให้เราหลุดพ้นจากอำนาจบาปที่อยู่รอบข้างเรา เอเมน นะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรอด การหลุดพ้นจากความตายนั้นก็มีอยู่ในพระยาเวห์ องค์เจ้านาย นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ผู้คนรอบข้างต้องการที่จะหลุดพ้นผู้คนจำนวนมากต้องการที่จะ ไม่ต้องทุกข์ทรมานที่บึงไฟนรก พระเจ้าเป็นคำตอบพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่จะช่วยทุกคนที่เชื่อในพระองค์ให้ได้หลุดพ้นจากอำนาจบาปแล้วก็ความตาย พี่น้องเรา ขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้า ข้อที่ยี่สิบเอ็ด แต่แน่ทีเดียวพระเจ้าจะทรงทุบศีรษะบรรดาศัตรูของพระองค์ให้แหลกคือทุบกระหม่อมของผู้ที่ดำเนินในทางชั่วของเขา ซาตานวิญญาณชั่วสมุนของมันและผู้ที่ ไม่ได้เชื่อพระเจ้าแล้วก็เป็น ผู้ที่อยู่ในการควบคุมของผีมารซาตานวิญญาณชั่วแล้วก็ทำความชั่ว ทุกคน วันสุดท้าย จะถูกพิพากษาแล้วก็ จะทุกข์ทรมานในบึงไฟนรก นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกกับเรา ในเวลานี้ พวกมันอาจจะ หลงละเลงอยู่แล้วก็ชื่นชมยินดีอยู่แต่ในวันสุดท้าย พระคำของพระเจ้าข้อนี้ เราจะเห็นเป็นจริงนะครับ เราเห็นถึง ชนชาติอิสราเอลนะเขาเข้ามานะ ท่านทั้งหลายผู้เป็นเชื้อสายนะข้อที่ยี่สิบหกเนี่ยของอิสราเอลจงถวายสโลแกนแด่พระเจ้า ในที่ชุมนุมใหญ่นะนั่นก็เห็นเบนจามิน เห็น ถึง เสบูลุนนัฟทาลี ได้เข้ามาบรรยูดาคืออันนี้เป็น ชื่อของชนเผ่าอิสราเอลที่เฉลิมฉลองพี่น้องเราจะเห็นคนไทยพี่น้องชาวไทยจำนวนมากมานมัสการสรรเสริญพระเจ้าแบบนี้เอเมนไหมครับเราจะเห็นผู้คนที่จะได้พบกับพระเจ้าเที่ยงแท้แล้วก็สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าเนื่องด้วย การช่วยกู้เนื่องด้วยความรอดเนื่องด้วยการหลุดพ้นเอเมน อธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำนะครับ เราจะ นมัสการสรรเสริญพระเจ้า ฤทธานุภาพของพระองค์การฟื้นฟูของพระองค์ลงมาเหนือ ที่นมัสการของเราในชีวิตของเราจนทำให้คนรอบข้างเนี่ย ยำเกรงพระเจ้า มาหามาหาพระองค์แล้วก็สรรเสริญพระนามของพระองค์เอเมน มาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าเนี่ย คุณสรรเสริญและขอบพระคุณ พระเจ้าเพราะอะไร เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเพราะอะไรทำไมถึงเราสรรเสริญพระองค์ พี่น้องหลายครั้ง เราลืมไปเราลืมสิ่งที่พระเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าเคลื่อนสิ่งพระเจ้า ประทานให้กับเรา เราก็นมัสการสรรเสริญพระเจ้าโดยที่ ไม่มีที่มาที่ไป เห็นเขานมัสการพระเจ้าก็นมัสการตามไปแต่ว่าเราไม่ได้นมัสการพระเจ้าด้วยสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราเป็นการส่วนตัววันนี้เรามาทบทวนแล้วก็มาเช็คดูว่าแล้วที่เรานมัสการพระเจ้าเนี่ยนมัสการพระเจ้าเพราะเป็นธรรมเนียมหรือเปล่านมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า เพราะ คนอื่นเขาทำกัน หรือผมไม่ทำไม่ได้เพราะเราเกิดมาในครอบครัวคริสเตียนโอ้ไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวคนมองว่าไอ้คริสเตียนทำไมไม่ไปนมัสการพระเจ้าเป็นเพราะแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรา มีสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่เคลื่อนแล้วก็ที่ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราเราจึงนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรอดพระเจ้าช่วยกู้เราโอ้เราหลุดพ้นจากอำนาจบาปเราจึงขอบพระคุณพระเจ้าเป็นแบบนั้นเปล่าพี่น้อง นี่คือคำถามที่จะทบทวน จะสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าเสมอได้อย่างไรพี่น้องเราจะสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า อยากใจจริงจากสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราตลอดเวลาได้อย่างไรเราจะไม่หลงลืมพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะไม่ลืมที่ขอบพระคุณพระองค์ ตลอดเวลาได้อย่างไรพี่น้องอธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้า แล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้า อย่างสม่ำเสมอ อ่านพระคัมภีร์พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์จะนำเราให้มีชีวิตที่สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ตลอดเวลา จะบอกคนรอบข้างให้มาสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องคนจำนวนมากยังไม่ได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าองค์นี้ยังไม่ได้รู้ถึงการช่วยกู้การช่วยไถ่ความรอดที่มาจากพระเจ้า จากพระเจ้าองค์นี้เราจะบอกคนเหล่านี้ได้มานมัสการสรรเสริญพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือเรา สรรเสริญพระเจ้าชื่นชมยินดีในความรอดที่พระเจ้าประทานให้กับเรา แล้วก็ เมื่อมีโอกาสคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราที่ชื่นชมยินดีแล้วก็มีความสุข ก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูบอกกับพวกเขา ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงจัดเตรียมสิ่งดีๆให้กับพวกเขาแล้วก็เป็นพระเจ้าแห่งความรอดที่จะช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากอำนาจของบาปอำนาจของซาตานวิญญาณชั่วมาอยู่ในความชอบธรรมอยู่ในความบริสุทธิ์พวกเขาก็นะถ้าเปิดใจรับ เขาก็จะมีพระเยซูคริสต์แล้วก็เขาจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ด้วยใจที่สำนึกในพระคุณของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง ให้เราได้เห็นถึง แบบอย่างชีวิตของชนชาติอิสราเอลในการ สรรเสริญพระเจ้าในการขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเชื่อนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอตลอดเวลา เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป